แห้งนะ โอ้โห อีกแล้ว ยากอยู่แล้ว <laughs> เห็ดผึ้งแม่มด โอ้โห เนื้อแน่นๆ พอนั่งลงนะเพื่อนๆมันจะ มันจะเห็นน่ะ กำลังกินเลยอันนี้ นี่ มีในแอปนะจ๊ะ ทุกคน เราเวลาเก็บเห็ดก็ดูจ้ะ ดูแอปดูอะไร มั่นใจอันนี้เก็บกินทุกปีจ้ะ เชี่ยวชาญเป็นเพื่อนนะ เราก็ต้องใส่ใจเขาหน่อย เพื่อน เดี๋ยวไปตัดทีเดียวเลยนะ นั่น จุจุเลยนะจ๊ะ เพื่อน ดอกนี่ แบบนี้แหละอยากได้จ้ะ มาเลยจ้านี่ โอ้ยืนรออยู่เลยจ้ะ งามแท้ละ เงียบสนิทเลย ป่า ลุงนั่งรอปากทาง ดู โอ้ยืนตะงานเลยจ้ะ คู่กันเลยแล้วไม่แค้วกันนะ เก็บแบบเก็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 บนะ อันนี้รอบนี้น่าจะได้ขาไปทำเห็ดค่ะ เห็ดสามดอกนี่ดิ โอ้โห กินกันอร่อยเลย อันนี้แก่แล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็จะหาเอาขาเห็ดด้วยนะ แก่แล้วนะจ๊ะ ได้ขาดีนะจ๊ะ จะเอาขาไปทำ มันแห้งนะ ป่าแห้งมากแล้วให้ดูดินนะเพื่อน แห้งกริบเลย ดูสิทุกคน เหมือนนิ่มแล้วจ้ะ ก็ระยะแพร่พันธุ์แล้วจ้ะ งามคักเลย แน่นจะแน่น ดีใจเลย วันนี้น่าจะได้แต่ดอกไซส์นี้นะจ๊ะ หมดไม่ทันนะ เพราะว่าลุงอยากกลับบ้านนะ เราทิ้งเยอะเลยอะ มาวันนี้ก็ล้มหมดเลยจ้ะเพื่อนมันหนาว ดูดิ อันนี้อาจจะได้เอาไปทอด เราเก็บไม่ทันลุงอยากกลับบ้าน อันนี้นี่พอจะได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ดู เราวันนั้นทิ้งเห็ดไว้มันหนาวนะ เห็ดล้มเยอะแยะเลยจ้ะ เพราะว่ากลางคืนมีอยู่สองวันนะมันอากาศไม่ไม่ถึงสิบองศาจ้ะ จะมีรอดไม่กี่ดอกเอง นะจ๊ะ เห็ดหนาวล้มหมดเลยดอกนี้สิ นี่น่าจะได้ขาจ้ะ ได้ประมาณนี้จ้ะ เห็ดผึ้งก็แล้งจนแตกเลย แล้วก็ล้มไปหมดแล้วจ้ะ เพราะมันหนาวด้วย อันนั้นเห็ดผึ้งแม่มดนะเพื่อนๆนะ อันนี้เห็ดหัวส้ม เห็ดทั้งหมดนี้กินได้นะจ๊ะ มีอยู่ในแอปของประเทศสวีเดน ขาเห็ดเด้อ เอาขาเห็ดไปทำขาเห็ดสวรรค์นะ ขาเห็ดที่มันไม่เป็นแมงนะ เดี๋ยวฝานชิ้นเล็กๆ แล้วก็ไม่ต้องล้างน้ำนะจ๊ะ ถ้าล้างน้ำมันแฉะ ทำความสะอาด แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ทอด ดอกนึง มีความหมาย ตอนนี้มีความหมายเลยจ้า เห็ดหายาก
Steg.
หยอ ว้าว เพื่อนๆ เขาแอบเราล่ะ นะ ก็ไม่พ้นสายตาเราแล้วนะ <laughs> งามอย่าบอกใครเชียว มีเสียแรงมาลุงชวนมานะเนี่ย <laughs> งามจะงาม มาจ้ะ มาเด้อจ้า นี่ทุกคน นี่มาเลย มาเลย มาเลยจ้ะ อู้ ขอปิดนิดนึงยังดี นี่จ้า อู้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยควันมา ควันมา ขอบคุณนะจ๊ะ ธรรมชาติดีๆเนี่ยนะ <laughs> งามเงิดมากเลยจ้า เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง ทุกคน ขาดูขานะ ทุกคนดู ขา อู้ ปาด เห็ดจ้า อู้ ไม่รู้เห็ดอะไรจ้า ทุกคนดูดิ เนาะ สะอ้อน โน่นโน่นโน่น ไปนู้นเลยจ้ะ ดูดิ ไปนู้น ว้าว ทุกคนดู ใหญ่ไหม ยังใหญ่เลยจ้ะทุกคน นะ ใหญ่มากเลย ไปเข้าป่ามา เก็บเห็ดลาป่า น่าจะได้แค่นี้แล้วล่ะจ้ะ เห็ดเริ่มไม่มีแล้วจ้า เห็ดบายบายแล้ว